หมอหนึ่งคะถ้าอยากลดน้ำหนักเนี่ยสัก สิบ กิโลขอขั้นตอนง่ายๆสัก สาม ขั้นตอนได้ไหม ได้ครับ ลองปรับตามดูนะ สาม ขั้นตอนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตเนี่ยหมอหนึ่งเคยพูดไว้เนาะว่าจริงๆแล้วเวลาลดน้ำหนักเนี่ยเราอย่าไปเริ่มต้นจากการออกกำลังกาย การที่คนเราอ้วนเนี่ยมันไม่ได้อ้วนจากการที่เราไม่ได้ออกกำลังกายนะ เพราะฉะนั้นเราจะคาดหวังจากการออกกำลังกายแล้วผอมเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก แต่การที่เราอ้วนเราอ้วนจากเรื่องของสารอาหารเป็นหลักถูกไหมเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องปรับเรื่องของอาหารก่อนนะครับอาหารในที่นี้เนี่ยอย่างแรกที่เราต้องปรับเลยง่ายที่สุดเลยนะคือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล เพราะว่าคนเราจะอ้วนเนี่ยมันอ้วนจากการที่เราไม่เข้าใจระบบพลังงานว่าระบบพลังงานของคนเรามันมีสองระบบคือการใช้น้ำตาลเป็นพลังงานกับใช้ไขมันเป็นพลังงานเนาะคราวนี้พอคนไม่เข้าใจตรงนี้แล้วเราก็กินน้ำตาลเข้าไปเยอะๆแล้วน้ำตาลร่างกายเอาไปใช้แต่ใช้ไม่หมดเนี่ยมันก็เลยเอาไปสะสมเป็นไขมันได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดที่ว่าเรากินไขมันเลยสะสมเป็นไขมันไม่ใช่นะครับแต่เรากินน้ำตาลเยอะเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มไปปรับเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลเช่นน้ำเปล่าชากาแฟดำแล้วพวกอาหารอื่นๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยที่มันให้พลังงานเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามชนิดเนาะคือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะเราเรียนกันตั้งแต่เด็กๆแล้วถูกไหมโปรตีนก็คือพวกเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้เทมเป้พวกเนี้ยนะครับอันที่สองคือเรื่องคาร์โบไฮเดรตหรือเรื่องแป้งก็ได้แก่ข้าวเส้นผักหัวขนมปังต่างๆนะครับแล้วก็ผลไม้อันนี้คือพวก carb และสุดท้ายคือพวกไขมันก็คือพวกน้ำมันของมันของทอดต่างๆเนาะเทคนิคง่ายๆเลยนะข้อที่หนึ่งอยากผอมต้องอิ่มโปรตีนเพราะฉะนั้นจากแต่ก่อนที่เราเคยกินข้าวเยอะๆเราต้องปรับมากินพวกกับเยอะหน่อยเช่นอะไรบ้างเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ได้ทุกอย่างเลยนะครับเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อปลาเนื้ออาหารทะเลได้หมดเลยนะนมถ้านมจะกินให้เลือกเป็นนมที่โปรตีนสูงน้ำตาลต่ำนะครับหรือบางคนที่อาจจะเข้าถึงพวกเวย์โปรตีนก็ใช้พวก isolate whey ก็ได้ก็จะเป็นนมเหมือนกันแหละแต่เขาสกัดเอาน้ำตาลออกไปแล้วไข่บางคนบอกว่ากินไข่เยอะๆไม่กลัวคอเลสเตอรอลสูงหรอคะผมบอกเลยนะครับถ้ากิน สองถึงสี่ ฟองนะกินทั้งไข่ขาวไข่แดงนะคอเลสเตอรอลไม่สูงหรอกคอเลสเตอรอลสูงมันมีสาเหตุของมันซึ่งเดี๋ยวนี้เขารู้กันแล้วว่ามันไม่ได้เกิดจากไข่เนาะไข่แดงกินได้นะครับเนื้อสัตว์นมไข่พวกถั่วต่างๆธัญพืชต่างๆเต้าหู้พวกนี้กินได้เป็นโปรตีนสำคัญยังไงเราต้องกินโปรตีนให้อิ่มถ้าเราไม่ได้มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับเรื่องของไตนะคนที่เป็นโรคไตต้องปรึกษาแพทย์ก่อนแต่คนที่สุขภาพดีปกติเลยอ่ะกินโปรตีนให้อิ่มก่อนเพราะโปรตีนเหล่านี้จะถูกเอาไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อซึ่งกล้ามเนื้อเปรียบเสมือนระบบเผาผลาญพลังงานของร่างกายถ้าคุณมีกล้ามเนื้อที่เหมาะสมเวลาคุณลดน้ำหนักจะลดได้เร็วไขมันเอามาเผาผลาญได้เร็วและหลังจากที่คุณผอมแล้วอ่ะคุณจะอ้วนยากด้วยเพราะกินอะไรเข้าไปกล้ามเนื้อก็เผาผลาญได้หมดเอาเห็นภาพเนาะนะครับและพอคุณกินโปรตีนอิ่มให้ไปลดอาหารจำพวกแป้งลงซะเพราะอะไรเพราะแป้งเนี่ยเวลากินเข้าไปก็ย่อยเป็นน้ำตาลหมอหนึ่งบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าการที่คุณกินน้ำตาลมากกว่าที่ร่างกายต้องการจะเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะเอาไปสะสมเป็นไขมันเพราะฉะนั้นแป้งที่มากเกินไปก็จะถูกย่อยเป็นน้ำตาลและเอาไปสะสมเป็นไขมันอีกเหมือนกันดังนั้นเปลี่ยนเครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลกินโปรตีนให้อิ่ม แล้วก็ลดแป้งลง ส่วนวันไหนที่อยากกินของมันของทอดห้ามไหมไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ขอให้เป็นโปรตีนทอด เช่นไก่ทอดกินได้ แต่เราไม่กินไก่ชุบแป้งทอด แล้ววันไหนที่เรากินอาหารของมันๆทอดๆเยอะวันนั้นลดแป้งลง อย่างเช่นวันไหนหมอหนึ่งจะกินหมูกระทะชาบู เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเนื้อสัตว์ติดมันเนาะ วันนั้นหมอหนึ่งก็จะไม่ค่อยกินแป้งเลย โอเคไหมนะครับนะ อันนี้คือเรื่องของอาหารง่ายไหมง่ายเนาะ ส่วนอันที่สองเราต้องเริ่มปรับเวลาการทานบ้าง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอาหารภายนอกเข้าไปร่างกายจะใช้อาหารภายนอกเป็นพลังงานหลัก ก็จะไม่ค่อยได้ใช้ไขมันสะสมของเราเนาะ เพราะฉะนั้นพยายามเริ่มฝึกนะครับ เราเรียกว่าเป็นพื้นฐานของการทำ ไอ เอฟ หมายความว่าอะไร หมายความว่าร่างกายของคนเราเนี่ยถ้าไม่มีอาหารเข้าไปเนี่ยมันจะเริ่มใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักได้ ถ้าคุณเริ่มอดอาหารเป็นระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไป ดังนั้นหมายความว่าถ้าสมมติวันนี้หมอหนึ่งหยุดกินตอน สองทุ่ม นับไปอีก สิบสอง ชั่วโมงหมอหนึ่งจะไปเริ่มกินอีกทีเนี่ยคือหลัง แปดโมงเช้า ฝึกแบบนี้ให้เป็นนิสัยมันเป็นพื้นฐานของการทำ ไอ เอฟ ก็จะทำให้ตั้งแต่ชั่วโมงที่ สิบสอง เป็นต้นไป อย่างเช่นหมอหนึ่งหยุดกินตอน หกโมงเย็นน่ะ หกโมงเย็นไปถึง หกโมงเช้าอีกวันรุ่งขึ้นก็คือ สิบสอง ชั่วโมงแล้ว แต่ถ้าหมอหนึ่งไปกินตอน แปดโมงเช้าก็จะกลายเป็น สิบสี่ ชั่วโมงถูกไหม ไอ้ช่วง สิบสี่ ชั่วโมงนี้ร่างกายจะเอาไขมันสะสมมาใช้นะครับ เนาะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ร่างกายใช้ไขมันได้มากขึ้น แล้วสุดท้ายคุณค่อยไปเริ่มต้นออกกำลังกายออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องออกวันละชั่วโมงนะ นักเรียนของหมอหนึ่งที่เขาเรียนลดน้ำหนักกับผมอ่ะเขาใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีเอง บางคนเพราะน้ำหนักเขาเริ่มต้นเยอะเขาออกกำลังกายหนักไม่ไหว ดังนั้นอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราปรับสองข้อแรกได้ดีเนี่ย ข้อสุดท้ายออกกำลังกายวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ผอม แล้วพอเราหุ่นดีขึ้นเราจะไปออกกำลังกายหนักขึ้นก็ไม่ว่ากัน แต่เริ่มต้นให้เริ่มง่ายๆแบบนี้ก่อน บางคนน้ำหนักเยอะแล้วไปออกกำลังกายหนักๆมันปวดเข่าปวดหลังเนาะ เพราะฉะนั้นนี่คือ สาม ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ลองเอาไปทำดูนะปรับแล้วได้ยังไงเนี่ยก็มาแชร์กันบ้างนะครับ ส่วนใครที่คิดว่าคอนเทนต์แบบนี้ดีๆมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดหัวใจเซฟโพสต์ไว้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอหนึ่งนะครับ เข้าไปดูในช่องนะยังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกเยอะเลยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ